'Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all in how you love me.
ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องแห่งการเรียนรู้นะครับ ช่องช่างเนส Channel นะครับนะ นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมา ซ่อมบอร์ดอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นบอร์ดตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นซัมซุงเนาะ จะเป็นตู้เย็นสองประตูนะครับ ขนาดใหญ่ใหญ่เอาเรื่องนะครับผมจำขนาดคิวไม่ได้นะครับ ตอนไปประกอบบอร์ดตัวนี้นะครับ ก็จะถ่าย โมเดลของรุ่นเนาะว่ายี่ห้ออะไรรุ่นอะไรให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีนะครับผมนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะ ตู้เย็นที่ผมได้ซ่อมบอร์ดไปนะครับเพื่อนๆจะเป็นซัมซุง ดูใหญ่มากนะครับ ซัมซุงสองประตูนะครับ รุ่นนะครับก็คือ RT เจ็ดเจ็ด เค นะครับผม ขนาด ยี่สิบจุดห้า คิวนะครับ คือค่อนข้างใหญ่นะครับผมเนี่ยอันนี้คือบอร์ดเดี๋ยวผมจะประกอบก่อนนะครับ เมื่อลูกค้าได้โทรมาแจ้งนะครับ แจ้งกับช่างเนสว่าเออ มาดูตู้เย็นให้หน่อย ตู้เย็นมีอาการเสียปลั๊ก แต่หน้าจอ ที่หน้าตู้เย็นนะครับ เป็นตัวตัวเลข display เนาะ มันไม่โชว์นะครับ ก็คือมันไม่ทำงานนั่นแหละครับผม ผมนะครับก็ได้ทำการรื้อด้านหลังเครื่องนะครับ เพื่อจะตรวจเช็คในส่วนของอตัวเมนบอร์ดนะครับเนาะว่ามันทำงานได้ไหมมันช็อตหรือมันเสียหายอะไรไหมนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับ เขาจะใช้บอร์ด สองบอร์ดนะครับผม เนาะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเสียในบอร์ดไหนก็เลยถอดมาทั้งสองบอร์ดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะตรวจเช็คทีละบอร์ดนะครับ มาดูว่าบอร์ดไหนมันเสียบ้างนะครับผม ขั้นตอนการตรวจเช็คเราก็ดูที่ฟิวส์ก่อนนะครับ เป็นลำดับแรกนะครับเพื่อนๆเนาะสังเกตว่าฟิวส์มันขาดไหมนะครับ ในฟิวส์มันก็จะมีเส้นเห็นไหมเนี่ยเส้นลวดนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นลักษณะนี้นี่น่าจะไม่ขาดนะครับ ถ้าจะให้ชัวร์ต้องใช้มัลติมิเตอร์นะครับเพื่อนๆ ใช้มัลติมิเตอร์นะครับ ตั้งย่านไปที่ ย่านการวัดเสียงนะครับ ย่านติดๆนะครับเพื่อนๆวัดดูก็ได้นะครับ วัดคร่อมไปในวงจรได้เลยนะครับสำหรับการวัดฟิวส์นะครับเพื่อนๆแบบนี้นี่ไม่ขาดนะครับผม ผมแนะนำให้ถอดฟิวส์ออกก่อนนะครับเพื่อนๆเนาะ เมื่อเราจะทำการ test ในวงจรภาค switching หรือภาค power supply เนี่ยเราต้อง ถอดฟิวส์ออกก่อนนะครับเพื่อนๆ เพื่ออะไรเพื่อที่จะป้องกัน การช็อตในวงจรต่างๆนะครับ เนาะ เมื่อถอดฟิวส์เสร็จนะครับเราจะใช้เป็นหลอดนะครับหลอดไฟขนาด หลอดไฟนะครับขนาดหกสิบวัตต์หรือหรือร้อยวัตต์ก็ได้จะเป็นหลอดไส้นะผมบอกกับเพื่อนๆทุกคลิปเลยนะครับว่าจะต้องถ่วงหลอดนะครับถ่วงหลอด แทนฟิวส์นะครับเพื่อจะช่วย ให้มัน save อะไรโหลดตัวอื่นได้ช็อตอยู่หรือไม่อะไรทำนองนี้นะครับเพื่อนๆเนาะสายสองเส้นที่มาจากหลอดไฟนะครับ เราก็ทำการบัดกรีนะครับเข้าไปในวงจรนะครับแทนฟิวส์เลยนะครับ นี่นะครับฟิวส์อยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับเพื่อนๆ อ่า แบบนี้ จากนั้นนะผมจะใช้เป็นปลั๊กนะครับเพื่อนๆทำเป็นปลั๊กแบบนี้นะครับ บัดกรีนะครับเข้าไปที่ตรงนะครับตรงข้อต่อของไฟ เอ ซี นะครับผมก็คือ line กับ neutral นั่นเองนะครับเนาะบัดกรีเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราไม่มีแจ็คที่เสียบตรงนี้นะครับ เราก็ต้องทำการบัดกรีเพื่อจะตรวจเช็คได้ง่ายนะครับเพื่อนๆ อ่าบัดกรีเข้าไปเลย หลังจากนั้นก็จะทำการเสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กเพื่อจะ ทดสอบวงจรนะครับว่ามันทำงานได้ไหม เมื่อเสียบปลั๊กแล้วนะครับก็ให้สังเกตที่หลอดไฟเนาะ ถ้าหลอดไฟมันดับแบบนี้นะครับก็หมายความว่าโหลดต่างๆนี้น่าจะไม่มีอะไรช็อตนะครับเพื่อนๆวงจรน่าจะยังทำงานได้นะครับแต่อาจจะเสียใน ในส่วนของชุดวงจรภาคอื่นๆอะไรทำนองนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะทำการนะครับไล่วัดแรงดันแต่ละจุดดูนะครับว่า มันเป็นยังไงเนาะ ผมจะตั้งย่านมิเตอร์นะไปที่ย่าน เอ ซี ก่อนนะครับเพื่อนๆย่าน เอ ซี วัดไฟเข้าก่อนนะครับ line กับ neutral เนาะตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม ตัวนี้สองร้อยสามสิบสี่โวลต์นะครับผม วิ่งมานะครับวิ่งตามลายวงจรมานะครับ นี่นะครับผ่านหลอดไฟนะครับ จะต้องมีสองร้อยสามสิบกว่านะครับผม วิ่งมาแบบนี้นะ มันก็จะมาตรงนี้นะครับผ่านหลอดไฟใช่ไหมครับก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับผม ขนานกันมาเรื่อยๆนะครับ นะครับเราก็ไล่ตามวงจรมาเรื่อยๆนะครับผมจะมาเจอไดโอด bridge นะครับตรงนี้เป็น ลายวงจรของไดโอด bridge นะครับเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยตรงนี้เป็นลายวงจรของไดโอด bridge นะครับเพื่อนๆนี่นะครับสองขากลางเป็นไฟ เอ ซี ก็มีไฟนะครับ หลังจากไดโอด bridge นะครับเมื่อผ่านไดโอด bridge แล้วจะเป็นไฟ ดี ซี นะครับผมหรือไฟสามร้อยโวลต์ที่หลายๆคน เลือกนั่นแหละครับผมเนาะปรับย่านไปที่ ดี ซี นะครับตั้งไปที่ย่านหกร้อยโวลต์นะ ดี ซี นะครับผม นะครับจากนั้นก็วัดไปที่ capacitor สามร้อยนะตอนนี้ไฟได้ที่สองร้อยสิบสองโวลต์นะครับเพื่อนๆเนาะ แสดงว่าภาคในส่วนของกาวร้อนนี่ ทำงานนะครับผมไม่มีอะไรเสียนะครับจนมาถึง C capacitor ไฟสามร้อยนะครับอ่าเมื่อนะครับผม เราวัดตั้งแต่ต้นนะครับตั้งแต่ต้นเลยมาถึง capacitor ไฟสามร้อยตัวนี้นะครับเมื่อกี้วัดแล้วนะครับมีไฟอยู่สองร้อยกว่านะครับ เนาะจากนั้น ไฟชุด ชุดสองร้อยกว่าเนี่ยก็จะมา ทำงานควบคู่กับตัว ไอ ซี switching ตัวนี้นะครับเพื่อนๆเป็น ไอ ซี เจ็ดขานะ ที โอ พี สองสี่ห้า พี เอ็น นะครับเบอร์นี้นะครับเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆเจออาการนี้จะได้ทราบเบอร์ของ ไอ ซี นะครับเนาะเผื่อ ไอ ซี ตัวนี้มันช็อตมันเสียหายขึ้นมานะครับเพื่อนๆไฟนะครับก็จะถูกลดแรงดันนะครับโดยผ่านหม้อแปลงตัวนี้นะครับเพื่อนๆจากหม้อแปลงตัวนี้ออกมาก็จะได้ไฟเป็นไฟ เอ ซี นะครับ ไฟ เอ ซี ก็จะถูก การเรียงกระแสนะครับโดยการใช้ไดโอดตัวนี้นะครับเพื่อนๆโดยโดยผ่านไดโอดตัวนี้จาก เอ ซี ก็จะกลายเป็น ดี ซี นะครับผม เมื่อผ่านไดโอดแล้วก็จะถูกการ rectify นะครับโดยการใช้ capacitor ตัวนี้นะครับผม สามสิบห้าโวลต์ หนึ่งพัน ไมโครเพื่อให้กระแสมันเลื่อนขึ้นนะครับผมจากนั้นก็จะจ่ายมาให้กับตัว ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า เนาะ ไอ ซี ตัวนี้ก็จะเป็น ไอ ซี regulate นะครับผมลดแรงดัน จากต้นทางให้เหลือแค่ห้าโวลต์ตามเบอร์นะครับก็คือเจ็ดแปดศูนย์ห้านะครับเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราลองวัดดูเนาะว่าเป็นยังไง ตัวนี้ปลั๊กเสียบอยู่นะครับเพื่อนๆเราวัดตรง ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า นี่ก็ได้นะครับผม ขากลางนะครับขากลางจะเป็น ขากราวเนาะ ขากราวนะครับ ขาแรกจะเป็นขา input นะครับเพื่อนๆเราลอง วัดดูว่าได้เท่าไหร่ เห็นไหม หนึ่งจุดสองห้า โวลต์นะครับเพื่อนๆ ปกติขา input จะต้องมีไฟ ประมาณสักสิบสองโวลต์นะครับเพื่อนๆเนาะ ลองดูขา output บ้างว่าเป็นยังไง เก้า นะครับ ขาที่สามเป็นขา output นะครับผม เห็นไหม ขาที่สามไม่มีไฟเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่มีไฟออกจากตัว ไอ ซี regulator ตัวนี้นะครับ ซึ่งนะครับปกติแล้วเนาะเมื่อเราวัด ที่ตัว ไอ ซี regulator เจ็ดแปดศูนย์ห้า เนี่ยจะต้องมีไฟนะครับเพื่อนๆ มีไฟ ที่ขา input นี้ต้องไม่ต่ำกว่า สิบสอง โวลต์เนาะ แล้วก็ขา output จะต้องได้ ห้า โวลต์นะครับเพื่อนๆ วงจรต่างๆ ก็ถึงจะทำงานได้เนาะ ตอนนี้เนี่ยมันไฟพวกนี้มันยังไม่ได้นะครับ มันยังมาไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการตรวจเช็คเพิ่มเติมดู อ่ะถอดปลั๊กก่อนเนาะ อ่ะมาต่อกันนะครับผม ผมจะเสียบปลั๊กเนาะ เดี๋ยวเราไล่วัดหาไฟ ไฟกันต่อไปนะครับ เริ่มใหม่เลยนะครับผม ตั้งย่าน ดี ซี นะ ดี ซี หกร้อย โวลต์นะครับ วัด ไปที่ ตัว capacitor ตัวใหญ่ของเรานะครับ capacitor ไฟ สามร้อยนั่นแหละครับผม เห็นไหมครับ ไฟมันแปลกๆนะครับเพื่อนๆ ได้ สองร้อยสิบเอ็ด โวลต์เอง ปกติแล้วจุดนี้น่าจะได้ สามร้อยสิบ ขึ้นนะครับเพื่อนๆ แต่ตอนนี้มันได้แค่ สองร้อย นิดๆนะครับ นั่น ก็หมายความว่าน่าจะ capacitor ตัว สามร้อย นี้นะครับ น่าจะเสียอยู่หรือไม่นะครับเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราจะลองทำการวัดดูก่อน บางทีมันอาจจะลดค่าก็ได้นะครับเพื่อนๆ capacitor มันก็ไม่แน่นอนเนาะ อ่า นี่นะครับ อ่าผมจะใช้มัลติมิเตอร์นะครับ ที่มันวัด capacitor ได้เนาะ ตั้งย่านไว้ที่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นของ Unit นะครับผม ก็ทำการวัด พวก capa ได้นะครับ ค่าต่างๆก็ถือว่า แม่นยำนะครับผม ถ้าแนะนำให้ใช้มิเตอร์ราคาถูก ที่วัด ความแม่นยำได้ในระดับหนึ่งก็ใช้ Unit นะครับผม ยู ที สองศูนย์สี่บวกนะครับ พันประมาณพันสี่นะครับเพื่อนๆเนาะ วัดดูนะครับว่าจะได้ ค่าความจุของ capa นี่มันจะได้เท่าไหร่ มัน ดูเหมือนว่ามันจะแห้งนะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับเพื่อนๆ ลองสลับสายมิเตอร์ดูนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เหมือนเดิม ผมเดานะว่า capacitor น่าจะแห้งนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองหา capacitor ตัวอื่นมาลองใส่ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ นะครับผมมาต่อกัน ตอนนี้ เบอร์เดิมนะครับ เบอร์เดิมของ capacitor ตัวเดิมก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ สี่สิบเจ็ด ไมโครนะครับผม ตัวใหม่นะครับที่หาได้ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ หกสิบแปด ไมโครนะครับ ก็ ห่างกันแค่นิดเดียวนะครับ ก็ใส่ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับเพื่อนๆ เนาะห่างกันแค่ สิบ กว่าไมโครแค่นั้นนะครับ ใส่ได้ไม่มีปัญหานะครับผม เดี๋ยวจะลองวัดเนาะวัด capacitor ตัวใหม่ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ กับค่าความจุ นี้นะครับเพื่อนๆเนาะ หกสิบแปด ไมโครเนาะเดี๋ยวลองวัดดู อ่าเห็นไหมเนี่ยขึ้นละ ใช้มัลติมิเตอร์วัดได้หกสิบไมโครนะครับเพื่อนๆเนาะ อ่าประมาณนี้นะครับหกสิบเอ็ดไมโคร ความจุจริงก็คือหกสิบแปดไมโครก็ถือว่า capacitor ตัวนี้ใช้งานได้นะแต่ค่าก็คือลดไปนิดหน่อยก็ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมได้ถอดออกจากบอร์ด ทีวีมาด้วยเนาะ เขาก็อาจจะเสื่อมไปบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับสามารถใส่ได้นะครับเพื่อนๆดูด้วยนะ ตรงสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมเป็นสี ขาวทึบเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้เป็นขั้วลบนะครับ ที่มันไม่มีตรงนี้คือขั้วบวกนะเวลาใส่ ที่ตัวบอร์ดเขาก็จะบอกเหมือนกันเห็นไหมเนี่ย ที่เป็นเป็นสีขาวๆแบบขีดแบบนี้คือขั้วลบนะครับที่มันเป็นโล่งๆด้านขวานี่คือขั้วบวกเนาะใส่ใส่ให้มันตรงด้วยนะใส่ไม่ตรงระเบิดสตาร์นะครับ เนาะ อ่าใส่แบบนี้เนาะ ฟอกตะกั่วหน่อยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับมาต่อกันตอนนี้ก็ได้ใส่ในส่วนของ capacitor ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการเสียบปลั๊ก แล้วก็วัดไฟดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง มันจะได้เท่าเดิมไหมหรือว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับเพื่อนๆตั้งย่านมิเตอร์นะครับไปที่ตำแหน่ง ดี ซี นะครับผมวัดใหม่นะครับ วัดไปที่ capa ตัวสามร้อยเมื่อกี้นะครับผมตัวใหญ่ของเราเลย วัดดู อ่าเห็นไหมเนี่ย ได้สามร้อย ยี่สิบโวลต์นะครับเพื่อนๆที่มันเห็นลบก็คือสายมิเตอร์มัน ผิดนะครับ อ่าเห็นไหมเนี่ย ได้สามร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะทำการวัดตรง ไอ ซี Regulator เจ็ดแปดศูนย์ห้า ดูอีกทีนะครับเพื่อนๆสายสีดำนะสายสีดำจับกราวไว้ ขากราวก็คือขากลางนะครับเพื่อนๆ เนาะลองวัดตรงที่ไดโอดดูนะครับเพื่อนๆไดโอดดูว่าได้เท่าไหร่ น่าเห็นไหม Input นะครับขา Input ได้สิบสองโวลต์นะครับเพื่อนๆขา Output จะได้เท่าไหร่ ขา Output อ่าได้ห้าโวลต์นี่ทำงานแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ตัวนี้ ไอ ซี Regulator ตัวนี้ทำงานสมบูรณ์แล้วนะครับเพื่อนๆเพราะเพราะว่ามีแรงดันไฟเข้าแล้วก็ไฟออก สมบูรณ์แบบนะครับคือห้าโวลต์นะครับเพื่อนๆเนาะ อ่านะครับผมสำหรับบอร์ดนี้ก็คือตัว capacitor ตัวนี้นะครับ ค่าความจุมันหายไปมันแห้งนะครับผม ก็เลยทำให้แรงดันมันตก แรงดันไม่พอที่จะทำให้ ไอ ซี Switching ตัวนี้มันทำงานได้นะครับผม เพราะว่าปกติมันจะต้องได้ สามร้อยสิบ ขึ้นไปนะครับ วงจรมันถึงจะทำงานนะครับ เมื่อ capa ตัวนี้มันแห้ง มันก็เลยได้แค่ สองร้อย กว่าโวลต์เองนะครับผมเนาะ วงจรต่างๆก็เลยไม่ทำงานนั่นเองนะครับเพื่อนๆ เมื่อแรงดันต่างๆมันสมบูรณ์แล้วนะครับ เราก็ทำการ ถอดตรงหลอดไฟตัวนี้ออกได้เลยนะครับเพื่อนๆเนาะ ถอดออกเลย เพราะว่ามันไม่มีอะไรช็อตแล้วนะครับผม ถอดออกเลยนี่ จากนั้นก็ใส่ฟิวส์นะครับ ฟิวส์ตัวเดิมใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ ฟิวส์ตัวนี้ขนาด สอง แอมป์นะ สอง แอมป์ สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับผม นี่ใส่คืนเข้าไปเลย เนาะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการ เสียบปลั๊กวัดไฟดูอีกทีนะครับเพื่อนๆว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่า เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ลองวัดไฟตำแหน่ง ซี สามร้อย ดูอีกทีนะครับ เห็นไหม สามร้อยยี่สิบสอง โวลต์นะครับ ก็คือโอเคทำงานได้นะครับผม ครับ จากนั้นเราก็ไล่วัดดู ตรงตำแหน่ง test point ในบอร์ดดูนะครับว่า แรงดันมันได้ ตามวงจรของเขาไหมนะครับ จุด test point อยู่ตรงไหนก็คือประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดู เนาะเห็นไหมเนี่ย จุด test point นะครับ ห้า โวลต์เห็นไหมเนี่ย สิบสอง โวลต์ ห้า โวลต์นะครับ เนี่ย ห้า โวลต์เนี่ยมันจะบอก ครับ อันนี้ก็คือขั้ว ground เห็นไหมเนี่ย ground นะครับผม สำหรับบอร์ดตัวนี้จุด test point มีสองจุดนะครับ ก็คือจุดนี้กับจุดนี้นะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์กับไฟ ห้า โวลต์นะครับเนาะ เดี๋ยวลองวัดดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ข้อหนึ่งจับ ground ไว้นะครับผม จับ ground ไว้ อีกเส้นเราก็วัดไปที่ jumper จุด test point ดูนะครับเนี่ยเห็นไหม สิบสอง โวลต์ ได้ละ อีกจุดหนึ่งก็คือจุดห้าโวลต์เป็นยังไงนะเห็นไหม ห้า โวลต์ก็ได้นะครับเพื่อนๆ ก็คือตัวนี้วงจรสมบูรณ์แล้วนะครับเพื่อนๆ ก็อย่างที่ว่านะครับ ตู้เย็นตัวนี้มันมีสองบอร์ดนะครับผม บอร์ดนี้นะครับเมื่อกี้เราซ่อมเสร็จไปแล้วนะครับ ไฟต่างๆมันทำงานแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะมา test นะครับ test บอร์ดในส่วนของบอร์ดเล็กตัวนี้นะครับ ว่ามันจะทำงานได้ไหมนะครับ ตามวงจรต่างๆ มันก็จะเป็นวงจร rectify ทั่วไปนะครับผม จะเป็นหลักการเดียวกับบอร์ดใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆ เนาะเห็นไหมเนี่ยมีฟิวส์ด้วยนะ มีฟิวส์สองร้อยยี่สิบโวลต์ด้วย เราก็จะทำการ ใช้ ปลั๊กไฟเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆ บัดกรีเข้าไปดูเลยนะครับผม ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับผม นี่ เสียบเข้าไปเลย มิเตอร์ตั้งย่าน ดี ซี นะครับผมเนาะ มิเตอร์นะครับตั้งย่าน เอ ซี วัดไปที่ สาย Input ของเราก่อนนะครับ ก็คือสาย line กับ neutral นะครับผม ตอนนี้ไฟ สองร้อยสามสิบสาม โวลต์นะครับ วัดผ่านฟิวส์ได้ไหมดู ผ่านฟิวส์ได้ นั่นก็หมายความว่าฟิวส์ไม่ขาดนะครับ นะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับดูว่ามันจะเป็นยังไง ผ่านมาได้นะครับ ผ่านมาได้ จนมาถึงไดโอด bridge แล้วนะ ตัวนี้เป็นไดโอด bridge นะ ผ่านไดโอด bridge ปุ๊บ ก็จะเป็นไฟ สามร้อย นะครับ C สามร้อย ของเรา ก็ปรับมาย่านการวัดไฟ ดี ซี นะครับ วัดไปที่ตัว capacitor ตัวใหญ่นะครับ อ่า เห็นไหม ได้ สามร้อยยี่สิบสอง โวลต์ ก็จะ เท่ากับ วงจรบอร์ดใหญ่ของเรานะครับ เท่ากับวงจรตัวนี้เลยนะครับ เมื่อผ่าน capacitor แล้วก็จะได้ไฟประมาณ สามร้อย กว่าโวลต์นี้อยู่แล้วนะครับสำหรับลายวงจรนี้มันก็จะเหมือนกับลายวงจรของบอร์ดใหญ่ตัวนี้เหมือนกันนะครับ หลักการทำงานเหมือนเดียวกันหมดเลยนะครับเลยนะครับเพื่อนๆ เมื่อมีไฟนะครับ ไฟ เอ ซี เข้าตรงนี้เนาะ ผ่านฟิวส์ต่างๆนะครับ มาผ่านไดโอด bridge ตัวนี้นะครับ ผ่าน capacitor ไฟ สามร้อย นะครับผม ถูกเรียงกระแสให้มันเรียบขึ้น ไฟก็จะ up เป็น สามร้อย กว่าโวลต์นะครับ จากนั้นก็จะส่งมาให้กับตัว ไอ ซี Switching ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นเบอร์ ที โอ พี สองสี่ห้า พี เอ็น นะครับ เนาะทำการ เพิ่มแรงดันอะไรก็แล้วแต่นะครับ โดยการผ่านหม้อแปลงตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ ผ่านหม้อแปลงตัวนี้ก็จะถูกไดโอดตัวนี้นะครับ จากไฟ เอ ซี นะครับผมก็จะกลายเป็น ดี ซี นะครับ โดย โดยผ่านไดโอดตัวนี้ หลังจากนั้นก็จะถูก rectify ด้วยพวก capacitor ตัวพวกนี้แหละครับผมเนี่ยเห็นไหม ก็จะจ่ายไปให้พวก ภาคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาค display นะครับ หรืออะไรทำนองนี้นะครับเพื่อนๆ จากวงจรนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นไฟไปเลี้ยงชุดหลอด แอล อี ดี ที่อยู่ในในตู้เย็นนะครับ ประมาณนี้เห็นไหมเนี่ย เพราะว่ามันมีพวก สัญลักษณ์ แอล อาร์ lamp อะไรพวกนี้นะครับ น่าจะเกี่ยวกับชุดหลอดไฟนะครับเพื่อนๆ ในบอร์ดเล็กตัวนี้เนาะ น่าจะผลิตในส่วนของไฟเลี้ยงไปจ่ายให้พวกบอร์ด display ที่อยู่หน้าเครื่อง หลอดไฟที่อยู่ในในในตู้เย็นทำนองนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ เราก็จะทำการวัดไฟคร่าวๆดูก็ได้นะครับผม ขั้วหนึ่งก็จับกาวไว้นะครับ กาวคือขั้วแรกนะครับเห็นไหมขั้วแรกมันก็จะเขียนคำว่ากาวอยู่นะครับ อันนี้ไม่งง หรือถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอเพื่อนๆก็ใช้ ดู เพื่อนๆก็สามารถวัดตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยเห็นไหม ขั้วลบของ capacitor ตัวเนี้ยเนี่ย ให้วัดด้านล่างปิ้นนะครับ ตรงนี้นี่ผมต้องการวัดด้านบนปิ้นให้เพื่อนๆได้ดูให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เนาะ วัดไปที่ตัวไดโอดดูนะครับว่าเป็นยังไง อ่าเห็นไหมไฟได้สิบสองโวลต์ นะครับทำงานสมบูรณ์เลยนะครับ นั่นก็หมายความว่าบอร์ดนี้มันไม่ได้เสียนะครับเพื่อนๆยังทำงานได้ยังผลิตไฟออกมาได้นะครับผมที่มันเสียที่ตู้เย็นไม่ทำงานก็ เป็นที่บอร์ดใหญ่ตัวนี้บอร์ดเดียวนะครับเพื่อนๆเนาะ มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับเนาะก็ผลสรุปก็คือ อย่างที่ผมบอกเนาะก็คือ ตัวเสียก็คือ capacitor ตัวนี้มันแห้งนะครับมันค่าความจุมันลดลงวงจรต่างๆก็เลยไม่ทำงานนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนาะก็อาจจะเป็นประโยชน์นะครับกับช่างมือใหม่นะครับที่กำลังฝึกหัดฝึกซ่อมนะครับหรือเพื่อนๆที่กำลังเจออาการนี้จะได้ไม่หลงทางจะได้รู้จุดเสีย จะได้ปิดงานได้เร็วขึ้นนะครับเพื่อนๆเนาะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆวัดไฟตามจุดต่างๆไม่เป็นเพื่อนๆจะวิเคราะห์อาการนี้ไม่ออกนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีความรู้ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นิดหน่อยเพื่อนๆก็สามารถจะวิเคราะห์อาการนี้ได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วนะครับเพื่อนๆเนาะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปของ ช่างเนสครั้งต่อไปและอีกอย่างนะครับจะได้เป็นหนึ่งกำลังแรงใจให้ทำคลิป ดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ดูเรื่อยๆนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ